ผม นายนิวัฒน์ คำมานะครับ นักวิชาการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สลอง ตรงนี้เป็นอยู่หมู่บ้านแม่จันหลวงครับอำเภอ แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับผม เป็นพื้นที่หนึ่ง หนึ่งพื้นที่ที่เราได้ พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมโดย ในการเข้ามาทำงานในพื้นที่เนี่ย มันก็ต้องมีปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันทุกที่แต่แต่ปัญหาอุปสรรคแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันก่อนที่จะเข้ามาทำงานในพื้นที่นี้ ก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็บริบทของพื้นที่เพราะพื้นที่นี้มีความหลากหลายของ ชาติพันธุ์หรือชนเผ่า มีทั้งหมดแปดชนเผ่าแต่ละชนเผ่า พื้นที่ การ การเข้ามาอาศัยอยู่หรือว่าการเข้ามาทำงานแต่ละพี่น้องชนเผ่าบริบทก็ไม่เหมือนกันอีก ในการเข้ามาในพื้นที่ปัญหาหลักๆของพื้นที่คือ พื้นที่เป็นพื้นที่ที่มา มีการปลูก พืชเชิงเดี่ยว เมื่อก่อนก็มีการปลูกข้าวโพด จากปลูกข้าวโพดปุ๊บ เขาก็มีพืชดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือกาแฟแต่เป็นการปลูกกาแฟแบบไม่มีการจัดการ เราก็เห็น ศักยภาพของพื้นที่คือพื้นที่เนี่ยมีความสูงระดับน้ำทะเลตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปซึ่งมีความเหมาะสมที่จะ ปลูกทั้งพืชเมืองหนาวไม้ผลเมืองหนาวแล้วก็พืชกาแฟ แต่ตรงเนี้ย ในเมื่อพื้นที่มีกาแฟอยู่แล้วเราเห็นศักยภาพของพื้นที่ เรา ก็นำองค์ความรู้ของโครงการหลวงมาปรับใช้ในพื้นที่โดยโดยการทำให้กาแฟ ให้มีคุณภาพดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เกษตรกร ปรับเปลี่ยน ในการการจัดการตั้งแต่การจัดการแปลงจนถึงการเก็บเกี่ยวรวมทั้งเรื่องการส่งเสริมเรื่องการขายแล้วก็การตลาด หลายๆอย่างเราเราก็เป็นกระบวนการนำองค์ความรู้โครงการหลวงมาให้เกษตรกรในพื้นที่จนทุกวันนี้ก็เกษตรกร ก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็มีเกษตรกรบางส่วนที่อยากเข้าร่วมโครงการแล้วก็มาขอคำแนะนำจากเราเราก็ให้บริการ ในเรื่องความรู้และองค์ความรู้โครงการหลวง รวมทั้งงานวิจัยใหม่ๆที่เราเอามาให้เกษตรกร นำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนางานในพื้นที่ ในการส่งเสริม เพราะการส่งเสริม มันไม่มีวันสิ้นสุดครับเราก็ต้องทำให้เกษตรกรยืนอยู่ได้และพึ่งพาตัวเองได้โดย โดยใช้หลักการคนอยู่ร่วมกับป่าแล้วก็ คืนพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดอย่างเช่นตรงนี้ที่ที่เราเห็นก็กาแฟ สามารถตอบโจทย์ได้คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็เพิ่ม เพิ่มพื้นที่ความชุ่มชื้นรวมทั้ง ป้องกันเรื่องปัญหาไฟป่าที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้เพราะตรงตรงนี้เป็นพื้นที่แนวชายแดนด้วยครับเราก็ดูดูเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับผมในส่วน